เวลาตี 2:15 นาทีวันที่ 18 ธันวาคม 2025 สะพานเคิร์ช วัตถุระเบิดแรงสูงของรัสเซียหนักกว่า 500 ตัน ซึ่งถูกอำพรางมาในคราบของรถไฟสันติภาพคริสต์มาส ได้ถูกทำให้ระเหยหายไปในลูกไฟขนาดมหึมาอย่างรุนแรง ผู้ควบคุมระบบของรัสเซียได้แต่มองดูด้วยความสยดสยอง เมื่อเครื่องรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ของพวกเขา ซึ่งทรงพลังถึงขั้นทำให้ไมโครเวฟพังได้ ไม่สามารถหยุดยั้งฝูงโดรนที่พุ่งเข้ามาได้เลยแม้แต่น้อย มันควรจะเป็นหมากรุกทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ปิดเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น มันกลับกลายเป็นบทเรียนฟิสิกส์อันน่าอับอาย แล้วฝูงหมาป่าเงียบงันของโดรน AI สามารถทำให้เครือข่ายป้องกันทางอากาศที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ตาบอดได้อย่างไร เพื่อจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เราต้องย้อนเวลากลับไป 15 นาทีพอดี เวลาตี 2 เงาผีตนหนึ่งกำลังลอยต่ำเพียง 15 ฟุต เหนือคลื่นน้ำเย็นจัดของทะเลอาซอฟ นี่คือ GOL-M โดรนแม่แบบบรรทุกหนักของยูเครน แต่นี่ไม่ใช่รุ่นไฟฟ้ามาตรฐานที่คุณเคยอ่านใน Forbes นี่คือสัตว์ร้ายลูกผสมที่ถูกดัดแปลงในสนามรบ ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบใช้เบนซิน เพื่อเพิ่มพิสัยการบินและความสามารถในการบรรทุกน้ำหนัก ห่างออกไป 150 ไมล์ ภายในบังเกอร์แห่งหนึ่งในเมืองซาโปริเซีย ผู้ควบคุมที่ใช้รหัสเรียกว่าเกมเมอร์ เช็ดเหงื่อออกจากฝ่ามือ ลมหายใจของเขาสั้นและตื้น บนหน้าจอปรากฏตัวเลขนับถอยหลังที่เรียบง่าย แต่ชวนหวาดผวา เหลือเวลา 45 วินาทีก่อนเข้าสู่เขตปะทะ เบื้องหน้าคือเป้าหมายอันล้ำค่า บนทางรถไฟยาว 11.2 ไมล์ของสะพานเคิร์ช มีขบวนรถไฟแล่นด้วยความเร็วคงที่ 50 ไมล์ต่อชั่วโมง สื่อโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียเรียกมันว่า รถไฟสันติภาพคริสต์มาส ขบวนถูกคลุมด้วยผ้าสีขาว พร้อมป้ายอ้างว่าบรรทุกความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำหรับไครเมีย แต่ฟิสิกส์ไม่รู้จักการโกหก ดาวเทียมของยูเครนสังเกตเห็นว่า ช่วงล่างของตู้รถไฟถูกกดอัดจนถึงขีดสุด ขณะเดียวกัน เซ็นเซอร์ความร้อนตรวจพบกลุ่มความร้อนแผ่รังสีออกมาจากภายใน นั่นไม่ใช่ผ้าห่มที่กำลังอบอุ่นตัว นั่นคือลายเซ็นความร้อนเฉพาะของเชื้อเพลิงจรวดแบบแข็ง นี่ไม่ใช่แค่ขบวนส่งเสบียง มันคือป้อมปราการบนรางรถไฟ หลังจากการโจมตีด้วย F-16 ที่ทำให้มอสโกต้องอับอาย รัสเซียไม่ได้แค่ซ่อมสะพาน พวกเขาเปลี่ยนมันเป็นเบาะปักเข็ม ระบบ Pantsir S1M ถูกติดตั้งบนหอคอยพิเศษ สูงกว่า 100 ฟุต เพื่อกำจัดจุดบอดในระดับความสูงต่ำ แบตเตอรี่ S-400 กวาดตรวจท้องฟ้าไกลถึง 250 ไมล์ ตาข่ายตัวโดรนแบบหนักถูกขึงไว้ระหว่างซุ้มสะพาน ราวกับใยแมงมุม ผู้บัญชาการรัสเซียมั่นใจเต็มที่ พวกเขาจ้องมอนิเตอร์ จิบชาอย่างสบายใจ เชื่อมั่นว่าไม่มีสิ่งใดสามารถทะลุผ่านกำแพงเหล็กและสัญญาณรบกวนนี้ได้ และเมื่อพวกเขาเห็นโดรนทะเลมากูราเพียงลำเดียว ปรากฏบนกล้องตรวจจับความร้อน พวกเขาอาจถึงกับหัวเราะ กลเก่าแบบเดิมๆ พวกเขาคิดว่าจะฉีกมันเป็นชิ้นๆ ด้วยปืนใหญ่อัตโนมัติ 30 มม พวกเขาคิดถูกข้อหนึ่ง มันคือกลลวง แต่พวกเขาคิดผิดอย่างสิ้นเชิง ในเรื่องทิศทาง ขณะที่ปืนทั้งหมดเล็งลงสู่ทะเล โดรน GOL-M สองลำกำลังพุ่งเข้ามา และกำลังจะเปิดโปงกลคริสต์มาสปลอมของรัสเซีย ลำแรกคือตัวส่งเสียงดัง โดรนบรรทุกแบบเสียสละ ถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดความสนใจและสร้างสัญญาณรบกวน ลำที่สองคือเพชฌฆาตเงียบงัน มันบินแบบปิดสัญญาณ ลอยต่ำเหนือทวีน้ำเพียง 15 ฟุต ในเวลาตี 2:04 นั่นคือ GOL-M ลำแรกปฏิบัติหน้าที่ในท่าทางรบได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือรุ่นสัตว์ร้ายลูกผสมที่ถูกดัดแปลงภาคสนาม ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบใช้เบนซินคำรามอยู่ภายในลำตัว ให้แรงบิดมหาศาลพอจะบรรทุกโดรนได้ถึง 12 ลำ มันไต่ระดับอย่างดุดันขึ้นสู่ความสูง 1,000 ฟุต จงใจเปิดเผยตัวเองต่อเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายบิ๊กเบิร์ดของรัสเซีย ผู้ควบคุมในเคิร์ชมองเห็นสัญญาณชัดบนจอ เป้าหมายทางอากาศ ลายเซ็นขนาดใหญ่ ทิศ 2100 ทันทีที่เรดาร์ล็อกเป้าหมาย โกเอ็งก็ปลดปล่อยนรกออกมา ประตูช่องท้องเปิดออก คายโดรนหลอก Wild Hornet ออกมา 6 ลำ ในเวลาเดียวกัน เสาแขวนใต้ปีกก็ปล่อยโดรนอีก 6 ลำ ภายในไม่กี่วินาที โครงโดรนราคาถูกทั้ง 12 ลำ ซึ่งบรรทุกเพียงแผ่นสะท้อนเรดาร์อลูมิเนียม พุ่งกระจายออกไปทุกทิศ ไต่ระดับ ดิ่งลง และเลี้ยวหลบไร้รูปแบบ เหมือนผึ้งคลั่งไป สำหรับคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงของรัสเซีย สัญญาณเรดาร์จุดเดียว แตกออกเป็นเป้าหมายความเร็วสูงถึง 13 เป้าหมายในทันที มันดูเหมือนการโจมตีแบบอิ่มตัวเต็มรูปแบบ แต่ผู้บัญชาการรัสเซียไม่หลงใคร่ทั้งหมด เขาระบุเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุด คือยานแม่ และประกาศคำสั่งสั้นๆ จัดการยานบรรทุกเป็นเป้าหมายหลัก ระบบแพนเซอร์บนหอคอยทิศเหนือหมุนป้อมปืน ขีปนาวุธ 57E6 พุ่งออกจากราง เร่งความเร็วสู่มัค 3 ในที่ไม่กี่วินาที ล็อกตรงเข้าลายเซ็นความร้อนของโกเอ็ม ผู้ควบคุมฝั่งยูเครนเห็นสัญญาณการยิง เขากระชากคันบังคับหักโดรนหนักไปทางซ้ายอย่างรุนแรง แต่ยานแม่ที่เชื่องช้าไม่อาจหนีขีปนาวุธเหนือเสียงได้ มันดูเหมือนจุดจบ แต่แล้วโชคช่วย หรืออาจเป็นวิศวกรรมความปั่นป่วนอันชาญฉลาด โดรน FPV หลอกราคาถูกลำหนึ่ง ที่บินโซซัดโซเซแบบคนเมา ลอยตัดเข้ามาในเส้นทางการบินของขีปนาวุธ ตุ้ม ฟิวส์ระยะใกล้ของขีปนาวุธระเบิดใส่โดรนหลอก ห่างจากยานแม่เพียง 200 ฟุต คลื่นกระแทกและสะเก็ดระเบิดกระหน่ำใส่ลำตัวของ GOL-M แต่เครื่องยนต์เบนซินยังคำรามไม่หยุด ควันพุยพุ่ง ตัวสั่นสะเทือน มันดิ่งลงสู่ผวีน้ำ หลุดพ้นจากขอบเรดาร์แบบเฉียดฉิว มันลากสังขารกลับฐาน ภารกิจสำเร็จ ผู้บัญชาการรัสเซียสบถด้วยความโกรธ เขาพลาดปลาตัวใหญ่ แต่ปัญหาของเขายังไม่จบ โดรนหลอก 12 ลำยังคงบุกรุกรามรอบหอคอย และฝันร้ายก็ยังไม่สิ้นสุด เวลาตี 2:05 ความโกลาหลเพิ่มเป็น2เท่า บนผวีน้ำ มากูรา V5 เข้าสู่สมรภูมิ เมื่อมันตรวจจับเรดาร์ล็อกเป้าจากเรือลาดตระเวนแรปเตอร์ของรัสเซีย มากูราหักเลี้ยวฉับพลัน 40 องศา ถลายผ่านผืนน้ำดำสนิท บนดาดฟ้าเปียกเจียม โดรน FPV ดัดแปลง4ลำก็เริ่มหมุนใบพัด ด้วยเสียงแหลมคม มันทะยานขึ้นในแนวดิ่งจากเรือที่กำลังเคลื่อนที่ พุ่งเข้าหาซุ้มสะพาน ตอนนี้ระบบป้องกันรัสเซียต้องเผชิญกับฝันร้ายมหามิติ 4 โดรนพุ่งขึ้นจาก 4 12 โดรนหลอกดิ่งลงจากฟ้า รวม 16 เป้าหมายเข้าปะทะพร้อมกันทั้งหมด ผู้บัญชาการแพนเซอร์บนหอคอยทิศใต้ตะโกนสั่งการ เขากดโหมดอัตโนมัติ ปืนใหญ่อัตโนมัติ 30 มม ซึ่งยิงได้ 2,500 นัดต่อนาที ปลดปล่อยกำแพงกระสุนทังสเตนลงสู่ผวีน้ำ มากูรา V5 เต้นหลบผ่านเสาน้ำเลี่ยงกระสุนราวกับนักมวยหลบหมัด แต่สุดท้ายฟิสิกส์ก็ไล่ทัน กระสุนหนักจากปืนกลทะลุเสาอากาศสตาร์ลิงก์ของมัน มากูราหมุนขวาง หยุดนิ่งกลางน้ำ วินาทีถัดมา เรือแรปเตอร์ยิงขีปนาวุธใส่มันโดยตรง ทหารรัสเซียส่งเสียงโห่ร้อง คิดว่าพวกเขาชนะการรบทางทะเลแล้ว แต่ท้องฟ้าก็ยังเต็มไปด้วยผี แพนเซอร์ยิงขีปนาวุธเป็นระลอกใส่ฝูง Wild Hornet ที่ยังโหมกระหน่ำ ท้องฟ้าเหนือซุ้มสะพานเคิร์ชไม่ใช่แค่สว่าง มันปะทุออกมา ระบบบนซุ้มสะพานทิศใต้ล็อกเป้าโดรนหลอก3ลำที่ดิ่งลงมาเป็นรูปขบวนแน่น ขีปนาวุธ 57E6 3 ลูกพุ่งออกไป เร่งความเร็วกว่า 2,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดรนลำแรก โครงไม้ผ้าหลบราคาถูก พยายามม้วนตัวหลบแต่ช้าเกินไป ขีปนาวุธระเบิดห่างเพียง 5 เมตร หัวรบแท่งต่อเนื่องฉีกมันเป็นชิ้นๆหนึ่งลำถูกกำจัด ลำที่สองโชคดี มันดิ่งลงฉับพลัน 50 ฟุต ขณะที่ขีปนาวุธเฉียดผ่านด้านบน ฟิวส์ไม่ทำงาน เป้าพลาสติกเล็กเกินไป ขีปนาวุธตกทะเลอย่างไร้ประโยชน์ ผู้ควบคุมรัสเซียสบถเหงื่อชุ่มในฝ่ามือที่จับจอยสติ๊ก เขาสลับไปใช้ปืนกลอัตโนมัติ 30 มม กระสุนสาดก้านใส่โดรนลำที่สองฉีกมันเป็นชิ้น เกิดประกายไฟและเปลวแบตเตอรี่ลิเธียม ขณะเดียวกัน โดรน FPV ทั้ง 4 ลำจากมากูรากำลังเลื้อยผ่านโครงเหล็กของสะพาน ทหารเกณฑ์รัสเซียบนรางรถไฟยิงกราดด้วยปืน PKM และจรวดพกพาอีกลา เป็นกำแพงกระสุนที่วุ่นวาย โดรนลำหนึ่งโดนกระสุน 7.62 มม ที่ชุดควบคุมการบิน มันหมุนขวาง พุ่งชนเสาคอนกรีตและระเบิดประจุสะเก็ดเล็กๆ รอยไหม้สีดำปรากฏบนเสา แต่สะพานก็ยังยืนหยัด โดรนหลอกสองลำสุดท้าย ดิ่งตัวขึ้นเป็นวงกลมฆ่าตัวตาย เพื่อดึงไฟจากแพนเซอร์ทิศเหนือ ผู้บัญชาการกัดเหยื่อ ยิงขีปนาวุธสี่ลูกใน 2 วินาที มันสิ้นเปลือง แต่มันได้ผล โดรนทั้งสองถูกทำให้ระเหยกลางอากาศ เศษซากที่ลุกไหม้หล่นรวมกันลงบนถนนด้านล่าง เสียงปืนเงียบลงในที่สุด อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นฉุนของดินปืนและพลาสติกไหม้ ควันจากโดรนทั้ง 16 ลำที่ถูกทำลาย ลอยปกคลุมช่องแคบเคิร์ช บดบังกล้องตรวจจับความร้อนทั้งหมด ระบบป้องกันรัสเซียทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาสกัดกั้นภัยคุกคามได้ 100%
ภายในรถบัญชาการ เหล่าผู้ควบคุมกำลังตบมือให้กันเอง กวาดเรียบ คนหนึ่งพูด พร้อมเช็ดเหงื่อจากหน้าผาก พวกมันพยายามรุมเรา แล้วเราก็บดขยี้มัน แต่ในความสะใจนั้น พวกเขาไม่ได้คำนวณตัวเลข รถยิงแพนเซีย S1 1 คัน บรรทุกขีปนาวุธพร้อมยิงได้ 12 ลูกพอดี การบรรจุใหม่ใช้เวลาประมาณ 15 นาที และต้องใช้รถเครน ในเวลาเพียง 90 วินาทีของการยิงแบบตื่นตระหนก หน่วยบนหอคอยทิศใต้ใช้ไปแล้ว 10 ลูก ส่วนหอคอยทิศเหนือยิงไป 8 ลูก พวกเขาเผาผลาญเงินหลายล้านดอลลาร์ไปกับขีปนาวุธสกัดกั้นเหนือเสียง เพียงเพื่อปัดโดรนไม้เพียบราคาถูกที่มีมูลค่าแทบไม่ถึงเศษเงิน ในเวลาเดียวกัน พวกเขาเร่งกำลังระบบก่อกวนคราซูค่าโฟไปที่ระดับสูงสุด คลื่นรบกวนถูกปล่อยออกมามากพอจะตัดสัญญาณโทรศัพท์ทุกเครื่องในไครเมีย พวกเขาคิดว่ากำลังสร้างโล่อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่มีวันทะลุ แต่ในความเป็นจริง พวกเขากำลังทำให้ตัวเองตาบอด ขณะที่แพนเซียกำลังหมดกระสุน ลำกลองเรืองแสงแดงฉานจากความร้อน และเครื่องก่อกวนส่งเสียงคำรามสุดกำลัง ไม่มีใครสังเกตว่าตัวนับกระสุนกำลังตกสู่โซนสีแดงวิกฤต และที่สำคัญยิ่งกว่า ไม่มีใครสังเกตเห็นว่า ในเงาควันซึ่งลอยคลุ้งนั้น เพียง 10 ฟุตเหนือผิวน้ำ โกเลมลำที่สองได้ลอบผ่านเขตสังหารไปแล้ว มันอยู่ห่างเป้าหมายเพียง 2 ไมล์ มันยังไม่ยิงแม้แต่นัดเดียว มันแค่รอให้ปืนเงียบลง แต่เคียฟยังไม่จบเกมจิตวิทยา ทันทีที่ฝ่ายรัสเซียเริ่มผ่อนคลาย เรดาร์ระยะไกลบิ๊กเบิร์ดก็ส่งเสียงเตือนอีกครั้ง เป้าความเร็วสูงกำลังเข้าใกล้จากทะเล ความเร็วมัค 0.9 มันคือขีปนาวุธร่อน R-360 เนปจูนเพียงลูกเดียว บินเฉียดผิวน้ำมา แพนเซียหมดกระสุนแล้ว รัสเซียจึงต้องใช้ปืนใหญ่จริง แบตเตอรี่ S-400 บนชายฝั่งไครเมียเข้าประทะ การสกัดกั้นดูสมบูรณ์แบบ S-400 ยิงถูกเนปจูนห่างจากสะพานเพียงครึ่งไมล์เหนือลมพอดี การระเบิดขนาดมหึมาสั่นสะเทือนช่องแคบ ทหารรัสเซียโห่ร้องอีกครั้ง กำจัดภัยคุกคามได้แล้ว แต่แล้วบางอย่างไม่ปกติ การระเบิดไม่สลายตัว ตรงกันข้ามมันถูกลมทะเลแรงพัดพา ขยายตัวเป็นเมฆทึบหนามหาศาล กลิ้งทับสะพานในพริบตา นี่ไม่ใช่หัวระเบิดแรงสูงธรรมดา วิศวกรยูเครนได้เปลี่ยนมันเป็นกระป๋องควันแอโรซอลหลายสเปกตรัม ผสมกับแกลบโลหะร้อน เมื่อหมอกทึบคลุมสะพาน มันไม่ได้แค่บดบังการมองเห็น อนุภาคร้อนลอยตัวทำให้กล้องตรวจจับความร้อนตาบอด กำแพงแกลบโลหะกลืนคลื่นเรดาร์จนหมดสิ้น จอภาพรัสเซียจากภาพชัดกลายเป็นขาวโพลน พวกเขาเพิ่งสกัดกั้นระเบิดแห่งความตาบอด ตลอด 3 นาทีต่อมา เครือข่ายป้องกันทางอากาศมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ไม่เห็นอะไรเลย มันเหมือนกับกำลังจ้องกำแพงอิฐ และนั่นเองคือจังหวะที่โกเลมลำที่สองลงมือ มันกางปีกซ่อนตัวอยู่หลังม่านอิเล็กทรอนิกส์ของเมฆกราไฟต์ ผ่านกล้อง 4K บนตัวโดรน เป้าหมายปรากฏชัดเจนเป็นครั้งแรก เมฆเริ่มจางพอให้เลนส์มองเห็น แต่เรดาร์รัสเซียยังคงมืดสนิท นั่น มันอยู่ตรงนั้น รถไฟสันติภาพคริสต์มาสวิ่งด้วยความเร็ว 45 ไมล์ต่อชั่วโมง ฟิลเตอร์ความร้อนเผยจุดแดงร้อนจัด ส่องทะลุผนังเหล็กของตู้ที่ 12 ถึง 18 เชื้อเพลิงรอเก็ตแข็ง ยืนยันเป้าหมาย ผู้ควบคุมกระซิบเบาๆ ปล่อยแวนการ์ด ประตูท้องเปิดออก โดรน FPV Wild Hornet 6 ลำร่วงออกมา พวกมันคือหน่วยนำทาง พุ่งเข้าหารถไฟ ดึงแนวป้องกันสุดท้าย ยามรัสเซียบนรถไฟไม่ได้นอนหลับ เมื่อเห็นโดรนทะลุทะลวงออกมาจากหมอก พวกเขาเปิดฉากยิงทันที ปืน AK-12 และ PKM ระดมยิงจากชานชาลา มันคือกำแพงกระสุนอย่างสิ้นหวัง โดรนแวนการ์ดสองลำถูกยิงโดน หมุนขวางก่อนจะตกลงสู่ทะเล ลำที่ 3เฉี่ยวตาข่ายกันโดรนและติดพันอยู่ในโครงเหล็กอย่างช่วยตัวเองไม่ได้ แต่ทหารรัสเซียกำลังมองไปผิดทิศทาง พวกเขาจดจ่ออยู่กับระลอกแรก ขณะเดียวกันเหนือศีรษะของพวกเขา โกเลมลำที่สองได้ปล่อยของจริงออกมาแล้ว คล้ำก้ายปีกดีดเปิด Wild Hornet AI 6 ลำหล่นลงสู่กระแสลม พวกมันคือเพชฌฆาต แต่ละลำบรรทุกโมดูล NVIDIA Jetson และหัวระเบิดยิงเจาะเกราะแบบระเบิดขึ้นรูป Shaped Charge ทันทีที่ถูกปล่อย พวกมันตัดสัญญาณวิทยุทั้งหมด เพื่อไม่สนใจการก่อกวนสัญญาณ โดรนทั้ง 6 จัดรูปแบบเป็นตัว V แบบหลวมๆ โดรนลำหน้าตรวจจับตาข่ายเหล็กที่เพิ่งจับพี่น้องของมันไว้ AI ตัดสินใจทันที สั่งใช้ท่า Cobra Pop-up ในจังหวะเดียวกันอย่างสมบูรณ์แบบ โดรนทั้ง 6 ดึงหัวขึ้นอย่างรุนแรง พุ่งขึ้นในแนวดิ่ง ข้ามตะข่ายเหล็กไปแบบเฉียดเที่ยวแค่ไม่กี่นิ้ว ทหารรัสเซียเงยหน้าขึ้น ดวงตาเบิกกว้างด้วยความสยองขวัญ โดรนหยุดชะงักในระดับ 100 ฟุตเหนือศีรษะ ก้มหัวลงและล็อกเป้าหมายไปที่ตู้กระสุน ขีปนาวุธแพนเซียหมดกระสุน ปืนอัตโนมัติร้อนจนขัดลำ เรดาร์ตาบอด กระสุนของทหารก็หมด แรงโน้มถ่วงเข้ามาควบคุมสถานการณ์ โดรนดิ่งลง เวลาตี 2:15 นาทีปะทะ โดรน Wild Hornet ลำแรกพุ่งชนหลังคาตู้ที่ 14 นี่ไม่ใช่การชนธรรมดา มันบรรทุกหัวระเบิด PG7VL แบบ shaped charge เมื่อกระทบเป้า ชนวนไฟฟ้า PIZO จุดระเบิดทันที เกิดลำเจ็ตทองแดงหลอมเหลวพุ่งด้วยความเร็ว 25,000 ฟุตต่อวินาที ฟิสิกส์ไม่ปราณีใคร ลำเจ็ตทะลุหลังคาเหล็กบางเหมือนเข็มร้อนแทงผ่านเหนื่อย พุ่งเข้าไปในช่องบรรทุก ตรงกองกระสุนปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตร ผลลัพธ์เกิดขึ้นทันที กระสุนไม่ได้แค่ลุกไหม้ แต่ระเบิดต่อเนื่องแบบลูกโซ่ ลูกไฟปะทุจากภายในตู้ ขยายตัวด้วยความเร็วประมาณ 15,700 ไมล์ต่อชั่วโมง แรงกัดคลื่นระเบิดสูงถึง 400 psi ทำให้ผนังเหล็กของรถไฟเหลวราวกับของเหลว แรงกระแทกทำให้ตู้ด้านหน้าและด้านหลังตกรางทันที ตู้หนัก 60 ตันถูกเหวี่ยงขึ้นกลางอากาศราวกับของเล่น แต่นั่นคือไม้ขีดไม่อัน เชื้อเพลิงต่างหากที่เป็นปัญหา โดรนลำที่ 2 และ 3 พุ่งลงท่ามกลางความโกลาหล AI ของมันล็อกเป้าหมายไปที่สัญญาณความร้อนของถังเชื้อเพลิงรอเก็ต พวกมันโจมตีตู้ที่ 16 และ 17 มอเตอร์รอเก็ตเชื้อเพลิงแข็งติดไฟทันที แต่ไม่ระเบิด มันพุ่งเคลื่อน มอเตอร์ที่ลุกไหม้หลุดออก หมุนขวางไปทั่วพื้นสะพานอย่างบ้าคลั่ง เหมือนกงล้อไฟยักษ์ใหญ่พ่นเชื้อเพลิงเผาไหม้ไปทุกทิศทาง ที่อุณหภูมิ 3,000 ดีกรีฟาเรนไฮต์รางเหล็กของสะพานเคิร์ชเริ่มเรืองแสงสีเชอรี่ ที่ 1,000 ดีกรีฟาเรนไฮต์เหล็กสูญเสียความแข็งแรงไป 50%ที่ 2,000 ดีกรีฟาเรนไฮต์มันเริ่มประพฤติตัวเหมือนพลาสติก รางรถไฟบิดงอและยุบตัวใต้ความร้อนมหาศาล เชื่อมร่างรถไฟเข้ากับสะพานอย่างถาวร รถไฟสันติภาพคริสต์มาสกลายเป็นมังกรไฟยาว 1,000 ฟุต การระเบิดทุติยภูมิไล่ลามไปตามขบวน โดรนชาเหตุอิหร่านที่บรรทุกอยู่ระเบิดตามกัน เติมเต็มซิมโฟนีแห่งการทำลายล้าง ในศูนย์บัญชาการ จอภาพรัสเซียกลายเป็นสีขาว ภาพจากกล้องรักษาความปลอดภัยดับวูบ ละลายจากความร้อน การสูญเสียไม่ได้จบแค่การระเบิด กระสุน 500 ตันเพียงพอสำหรับการรุกทั้งแนวฟรอนต์2สัปดาห์ หาย ระเหยสิ้น ภารกิจเสร็จสิ้น โดรนโกเลมหันกลับสู่ชายฝั่งยูเครน ทิ้งไว้เพียงกองไฟที่มองเห็นได้จากอวกาศ สะพานยังไม่ถล่ม แต่มันอาจจะถล่มได้ ความร้อนทำลายความแข็งแรงเชิงโครงสร้างของช่วงรางรถไฟ
รางรถไฟกลายเป็นโลหะหลอมเหลว คอนกรีตแตกและร่อน ไม่มีรถไฟขบวนไหนจะข้ามสะพานนี้ได้อีกหลายเดือน ระบบส่งบำรุงกำลัง 24 ชั่วโมงของมอสโกไปยังแนวหน้าถูกยกเลิก พวกเขาต้องกลับไปใช้เรือข้ามฟากที่ช้าและเปราะบาง ตัวเลขคือบทสรุปสุดท้าย ยูเครนใช้เงินประมาณ 200,000 ดอลลาร์สำหรับปฏิบัติการทั้งหมด โดรน เชื้อเพลิง และตัวหล่อ รัสเซียสูญเสียสินค้ามูลค่า 50 ล้านดอลลาร์ รถไฟ 10 ล้านดอลลาร์ และความสามารถด้านโลจิสติกส์เชิงยุทธศาสตร์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ถ้าวัดจากผลตอบแทนการลงทุน นี่เหนือกว่าคริปโตทุกเหรียญในตลาด มอสโกต้องการส่งสารมากับของขวัญคริสต์มาส ยูเครนส่งคำตอบกลับไปแล้ว ส่งคืนผู้ส่ง แล้วคำถามถึงคุณ บรรดานายพลข้างจอทั้งหลาย ถ้าคุณเป็นผู้บัญชาการยูเครน คุณจะเลือกยิงเครื่องยนต์เพื่อหยุดรถไฟก่อน หรือจะเล็มไปที่กระสุนเหมือนที่พวกเขาทำ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย และถ้าคุณชอบดูฟิสิกส์รังแกมหาอำนาจ อย่าลืมกดไลค์ แล้วพบกันใหม่ บาย